สวัสดีค่ะ สุขสันต์วันวาเลนไทน์นะคะ คนที่ไม่มีคู่นะคะ ขอให้สมหวังเนาะ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้ว ก็ขอให้หวานชื่นกันไปตลอด เอ่อ ช่วงนี้รัน อีกแล้ว <laughs> ก็ขอให้ทุกคนนะคะทำทุกวันนี้นะคะ ให้ดีที่สุดนะคะ ก็ไม่ต้องหวังมากเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเจ็บมาก พูดแล้วเศร้าไหมพี่แอน <laughs> ก็วันนี้มีคนให้นี่ตุ๊กตา น่ารักมาก ตอนไปฮ่องกงคือเขาย้ายหนีไปแล้วว่าเป็ดน้ำเสียใจปะโอ้เสียใจเนาะ ขอบคุณนะคะ พี่โอ อีตอนนี้ก็ก็ เอ่อถ่ายละครนะคะ เรื่องแสนดีค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี The Swimmer นะคะ ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามชมกันเนาะ ก็ทำเต็มที่หนาวลงน้ำอากาศเย็น ถ่ายช่วงแบบว่า โอ๊ยตายแล้วของเขาแรง <laughs> ก็เอ่อลงน้ำหนาวเย็นมากก้าวกับพี่มาร์ทแล้วต่อเนี่ยสั่นกันแบบว่าไขมันสะเพรื่อมนะคะ คืออะไรก็ไม่รู้พูดแบบงงๆ ไม่รู้ว่าใช้ภาษาถูกไหมแต่ว่าก้าวไม่ค่อยเต็มค่ะตอนนี้แบบนอนน้อย ทุกวันทำงานเจ็ดวัน ไม่เจ็ดวันหรอกแต่ว่าทำงานสี่วันเรียนสามวัน ก็ไม่เป็นไรชิวๆ <laughs> ชิวๆจะร้องไห้ โอเคบ๊ายบายเจอกันเนาะบ๊ายบาย